นิยายเสียงจีนโบราณเรื่อง ทะลุมิติมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแซ่บยุค 80 ประพันธ์โดยอีหลาน
红色的余晖照亮了你的脸，微风轻拂让我心醉迷恋。
EP.10 นี่หล่อนหาพ่อใหม่ให้ลูกชายที่น่าสงสารของเธอได้ดีจริงนะรู้จักจับผู้ชายรวยๆมาเลี้ยงดูคุณนายจินนี่หัวเราะเยาะอย่างดูถูกเย่วอิงเชิดขึ้นเล็กน้อยกำลังจะตอบโต้กลับแต่เหยาเซี่ยกลับเอ่ยขึ้นก่อนว่าขอโทษนะครับคุณผู้หญิงคุณคงจะเข้าใจผิดแล้ว อิงอิงไม่ได้จับผมเป็นผมต่างหากที่ต้องการจับหล่อนมาเป็นภรรยาคำพูดที่แสนสุภาพนุ่มนวลแต่กลับหนักแน่นมั่นคงทำเอาเย่วอิงหัวใจเต้นแรงพร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจเขาคิดอย่างนั้นจริงๆหรือแค่โกหกเพื่อช่วยหล่อนคุณนายจินนี่ยักไหล่อย่างไม่ยอมแพ้ หากเป็นการเข้าใจผิดดิฉันก็ขอโทษด้วยแต่เย่วอิงมีแม่เป็นโสเภณีใครๆเขาก็คิดกันทั้งนั้นแหละว่าลูกสาวเองก็คงไม่ต่างจากแม่พูดจบหล่อนก็เดินจากไปในขณะที่เหยาเซี่ยนิ่งงันครุ่นคิดเรื่องบางอย่างกับตนเองเย่วอิงคิดว่าเหยาเซี่ยคงรู้สึกรังเกียจจึงบอกกับเขาตรงๆว่าที่คนอื่นเขาพูดก็เป็นความจริงแม่ของฉันทำงานที่สถานบันเทิงสำหรับผู้ชายยายของฉันก็เป็นคนงานจนๆแม้แต่ฉันเองยังถูกมองว่าคงหนีไม่พ้นขายตัวเหมือนแม่หากคุณรู้สึกไม่สบายใจที่คบกับคนอย่างฉันคุณก็ไปเถอะส่วนเรื่องนี้ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นผมมั่นใจว่ามองคุณไม่ผิดและเชื่อในสิ่งที่ผมรู้สึก เหยาเซี่ยเอ่ยแทรกขึ้นอย่างจริงจังพร้อมกับกุมมือหล่อนไว้เพื่อยืนยันคำพูดนั้นเย่วอิงมองสบตาเขาแม้ตอนนี้สถานะยังไม่ชัดเจนแต่หล่อนก็ไม่อยากผลักไสความสุขความอบอุ่นและมั่นคงที่เขามอบให้ปรี๊ดเสียงนกหวีดดังเป็นสัญญาณปล่อยตัวให้นักวิ่งระดับอนุบาลออกตัววิ่ง ในขณะที่นักวิ่งตัวน้อยต่างตั้งหน้าตั้งตาวิ่งบรรดาผู้ปกครองต่างก็ตะโกนเชียร์ลูกของตนเองเซี่ยเซี่ยดูนั่นอาชีวิ่งเร็วมากเย่วอิงชี้นิ้วให้ชายหนุ่มดูอย่างตื่นเต้นจือจือลูกแม่สู้ๆคุณนายจินหนีตะโกนให้กำลังใจลูกชายเย่วอิงเองก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันหล่อนยืนขึ้นโบกมือไปมาพร้อมกับตะโกนดังๆว่า อาชีสู้ๆอาชีสู้ตายอาชีของแม่เก่งที่สุดคุณนายจินนีหันขวับมองเย่วอิงแล้วทำปากคว่ำใส่หล่อนเอาเงินซื้อขนมติดสินบนนักวิ่งตัวน้อยไว้หมดแล้วลำพังเจ้าเด็กผอมแห้งแรงน้อยมีหรือจะสู้จินจือที่ตัวโตว่าได้ยังไงเสียลูกชายของหล่อนก็ต้องได้เป็นที่หนึ่งแน่นอน เย่อาฉีชนะแล้วอาฉีวิ่งได้ที่หนึ่งเย่อิงกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจคุณนายจินนีหับขวับกลับไปมองที่สนามตาค้างเป็นไปได้ยังไงในสนามการแข่งขันครูกำลังพาเด็กๆที่ได้ที่1 2และ3ขึ้นรับเหรียญรางวัลบนแท่นจินจือจ้องเย่ฉีที่ยืนในตำแหน่งสูงกว่าตนตาเขม็ง ยิ่งเห็นเขาสวมเหรียญทองที่ควรจะเป็นของตนเขาก็ยิ่งรู้สึกโมโหนี่มันของฉันเด็กชายตัวอ้วนแผดเสียงพร้อมกับดึงสร้อยเหรียญทองที่คอของเย่ฉีในช่วงเวลาที่ครูกำลังเตรียมกล้องเพื่อถ่ายภาพจึงไม่ได้สนใจเด็กๆบนแท่นรับรางวัล โอ้เย่ฉีส่วนเซ่ตามแรงกระชากดึงสร้อยเหรียญทองของตนเองกลับ ฉันวิ่งได้ที่หนึ่งมันก็ควรจะเป็นของฉันของฉันเอามาจินจือออกแรงเยอะขึ้นกว่าเดิมทำให้เย่ฉีที่ตัวเล็กกว่ามากล้มหน้าขมำเข้าหาเขาด้วยความตกใจเขาจึงผลักเย่ฉีออกร่างเล็กๆของเย่ฉีจึงหงายหลังตกลงจากแท่นรับรางวัลตุบโอ้ยเย่ฉีร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ครูและเพื่อนๆที่ยืนอยู่ด้านล่างต่างพากันตกตะลึงเมื่อตั้งสติได้ก็กรูกันเข้าไปดูภาพที่เห็นคือร่างของเย่ฉีนอนอยู่บนพื้นที่ต้นขาของเขามีเศษแก้วขนาดใหญ่ทางจึงทำให้เลือดไหลออกมาจนย้อมสีต้นหญ้าให้กลายเป็นสีแดงอย่างน่ากลัวเด็กหญิงหลายคนเริ่มส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เด็กชายตัวเล็กๆวิ่งจั่นออกห่างปากก็ร้องตะโกนไปว่าจินจือฆ่าคนแล้วจินจือบ้าไปแล้วจินจือที่ยืนกำเหรียญทองไว้ในมือถึงกับตัวสั่นเทาด้วยความกลัวไม่อัวไม่ได้ฆ่าคนอัวไม่ได้ทำฮือฮือมามาฮือฮือเด็กชายตัวอ้วนรีบกระโดดลงจากแท่นรับรางวัลวิ่งไปหามารดา สวนทางกับเย่วอิงที่เพิ่งวิ่งจากขอบสนามมาถึงยังจุดเกิดเหตุการณ์ฝ่าล้อมเข้ามาหาลูกชายตัวน้อยอาฉีหล่อนเข้าไปกอดลูกน้อยไว้แนบเย่วฉิงหน้ามองมารดาริมฝีปากซีดเริ่มหนาวสั่นเพราะเสียเลือดมากมามาเหยาเซี่ยเห็นเด็กน้อยที่เพิ่งจะเรียกเขาว่าพ่อในสภาพใกล้ตายเช่นนั้นหัวใจเขาก็แทบแหลกสลายไปด้วย เรียกรถโรงพยาบาลสิเร็วเข้าเหยาเซี่ยตะโกนสั่งครูที่ยังคงตะลึงทำอะไรไม่ถูกเรียกยังไงเล่าก็ไปโทรเรียกสิเออไปไปเหยาเซี่ยเห็นครูมองหน้ากันไปมาเดินก็ช้าวิ่งก็ช้าทำอะไรไม่ทันใจเสียทีกว่าจะเรียกรถโรงพยาบาลมาถึงเกรงว่าจะช้าไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจอุ้มเย่ฉีขึ้นมาจากพื้นโดยไม่สนใจว่าเลือดจะเปื้อนเสื้อราคาแพงของตนหรือไม่ ไปรถผมดีกว่าเย่อิงรีบวิ่งตามเขาไปขึ้นรถระหว่างที่เหยาเซี่ยขับรถหล่อนก็อุ้มเด็กชายนั่งตักไปตลอดทางมะมาผมง่วงเย่ฉีพึมพำตาค่อยๆปรือลงไม่นะอาชีอย่าหลับนะลูกใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วลูกทนหน่อยนะเย่อิงกอดเขาไว้แน่นตัวเขาเย็นมากเย็นจนหล่อนสงสัยว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เหยาเซี่ยเองก็เหยียบคันเร่งรถในใจร้อนรุ่มไม่แพ้กันณโรงพยาบาลเย่วอิงคอยชะเง้อมองเข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้วเดินกลับไปกลับมาอย่างกระวนกระวายใจอิงอิงอาชีอยู่ในมือหมอแล้วไม่ต้องเป็นกังวลไปปะนั่งพักก่อนเถอะเหยาเซี่ยน่าเครียดไม่แพ้กันอยู่ที่ม้านั่งแต่เขาสงบสติอารมณ์ได้มากกว่า อาชีตัวเล็กนิดเดียวเลือดออกเยอะขนาดนั้นฉันกลัวว่าหล่อนไม่อยากเอ่ยในสิ่งที่คิดออกมาเลยแค่คิดหล่อนก็ใจคอไม่ดีแล้วและทันทีที่ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออกเย่วอิงก็พุ่งเข้าไปหาคุณหมอลูกชายของดิฉันเป็นอย่างไรบ้างคะคุณหมอวัย45สวมแว่นตาใบหน้าเคร่งขรึมเอ่ยเสียงเรียบว่า เขาเสียเลือดมากต้องให้เลือดด่วนผมจึงต้องออกมาเชิญคุณพ่อไปให้เลือดกับลูกคุณครับประโยคสุดท้ายหมอหันไปเอ่ยกับเหยาเซี่ยทำเอาชายหนุ่มทำตัวไม่ถูกแต่เพื่อความปลอดภัยของเด็กชายกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดในการรักษาจึงรีบแก้ไขความเข้าใจผิดว่า ผมไม่ใช่พ่อของเด็กหรอกครับหมอขมวดคิ้ว ขอโทษครับหน้าคุณมีส่วนคล้ายเด็กคนนั้นมากผมจึงเข้าใจว่าคุณเป็นพ่อของเด็กเมื่อคุณหมอเอ่ยถึงตรงนี้เหยาเซี่ยจึงเพิ่งตระหนักว่าเย่วฉีมีส่วนคล้ายคลึงเขาจริงๆคุณหมอคะฉันเป็นแม่ของเด็กค่ะเอาเลือดฉันไปก็ได้ค่ะ เย่วอิงรีบบอกอย่างร้อนใจเพราะกลัวว่าจะช่วยชีวิตลูกชายไม่ทันหมอส่ายหน้าอย่างหนักใจไม่ได้หรอกครับเลือดของเด็กชายมีความพิเศษเป็นกรุ๊ปเลือด RH ลบที่ได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมมาจากบิดาหล่อนได้ยินคุณหมอตอบเช่นนั้นถึงกับหน้าซีดจะไปตามหาพ่อของเด็กได้จากที่ไหนกัน ที่โรงพยาบาลไม่มีหมู่เลือดนี้สำรองไว้หรือคะได้โปรดนำมาช่วยลูกชายของฉันด้วยเถิดนะคะหล่อนอ้อนวอนเสียงเครือคุณหมอถอนหายใจอย่างหนักหน่วง ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากช่วยชีวิตคนไข้แต่กรุ๊ปเลือด RH ลบหายากมากพบในคนเพียง 0.03% เท่านั้น ในคลังเลือดของโรงพยาบาลไม่มีเลยเย่วอิงถึงกับหน้าถอดสีอย่างสิ้นหวังเลือดผมเป็น RH ลบครับเหยาเซี่ยเอ่ยขึ้นเขานิ่งฟังอยู่นานแล้วยิ่งฟังเขาก็ยิ่งใจสั่นมากขึ้นเมื่อปฏิปต่อข้อมูลที่ได้รับมาจะเป็นได้หรือไม่ว่าเย่วอิงก็คือผู้หญิงในคืนนั้นและเย่วฉีก็คือลูกของเขา ดีเลยครับงั้นรีบตามผมมาคุณหมอเดินนำชายหนุ่มเข้าไปในห้องฉุกเฉินในขณะที่เย่วอิงยังคงอึ้งกับสิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่หรือว่าเขาจะเป็นลูกเศรษฐีที่ซื้อตัวร่างนี้ไปเมื่อ5 ปีก่อนหล่อนงำงึมกับตนเองนี่หากว่าอยู่ในโลกยุคปัจจุบันหล่อนคงจะส่งตรวจ DNA ไปแล้วจะได้ไม่เสียเวลามานั่งเดาส่งแบบนี้เมื่อเย่วฉีพ้นขีดอันตรายแล้วเหยาเซี่ยก็ขับรถพาเย่วอิงมาส่งที่บ้านเพื่อเปลี่ยนชุดและเก็บของใช้จำเป็นมานอนเฝ้าลูกชายที่โรงพยาบาลในคืนนี้ระหว่างที่นั่งอยู่ในรถด้วยกันนั้นทั้งคู่ต่างก็นิ่งเงียบจมอยู่กับความคิดของตนเอง เหยาเซี่ยกำลังสงสัยว่าเย่ว์อิงใช่ผู้หญิงในคืนนั้นตามที่เขาคาดเดาหรือไม่ หากหล่อนคือผู้หญิงคนนั้นจริงๆทำไมหล่อนถึงจำเขาไม่ได้ แต่จะให้เขาถามออกไปตรงๆก็เกรงว่าจะไม่เหมาะสม ในขณะที่เย่ว์อิงนั้นก็กำลังคิดหาคำพูดที่ดีที่สุดเพื่อที่หลอกถามชายหนุ่มว่า เขาใช่ผู้ชายที่ซื้อความบริสุทธิ์ของร่างนี้ไปเมื่อ5 ปีก่อนหรือไม่ หากจะถามออกไปตรงๆว่าเขาเคยทำเรื่องอย่างว่ากับหล่อนหรือเปล่าหล่อนก็อายเกินกว่าที่จะเอ่ยปากออกไป จนกระทั่งรถแล่นมาจอดลงที่หน้าเรือนทั้งคู่หันหน้ามาพบกันแล้วเอ่ยขึ้นพร้อมกันอย่างมิได้นัดหมาย ฉันมีเรื่องอยากถาม ผมสงสัยว่า เอ่ยได้เพียงเท่านั้นทั้งคู่ก็รีบหันหน้าหลบอีกฝ่ายต่างคนต่างเลิกลัก อิงอิงพูดก่อนแล้วกัน เหยาเซี่ยผายมือให้ เย่ว์อิงยิ้มแห้งๆ คุณก่อนแล้วกันมีอะไรก็พูดมาเถอะ ชายหนุ่มเม้มริมฝีปากอย่างครุ่นคิดแล้วตัดสินใจเอ่ยขึ้นว่า คุณเคย กริ๊ง กริ๊ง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  เสียงโทรศัพท์ในรถดังลั่นแม้แต่เย่ว์อิงยังรู้สึกตกใจ ในยุคสมัยนี้โทรศัพท์เคลื่อนที่ใหญ่มากและมีราคาแพง คนที่มีโทรศัพท์ใช้จะมีเพียงบ้านเศรษฐีและหน่วยงานราชการ เหยาเซี่ยจึงยกหูโทรศัพท์ขึ้นรับสาย ฮัลโหล เสียงจากปลายเอ่ยราบเรียบหักแต่ว่าหนักแน่น อาเซียตอนนี้ลือกำลังจะนั่งตำแหน่งประธานแทนอัว คนทั้งโรงงานกำลังรอลืออยู่กลับมาทำหน้าที่ของตนเองเดี๋ยวนี้ เหยาเซี่ยยกมือขึ้นลูบหน้าคล้ายกับจะไล่ความเหนื่อยล้าออกไปก่อนตอบว่า ครับป๊า เมื่อเช้าก่อนออกมาเขาคิดว่าจะออกมาเพียงชั่วครู่ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น จึงทำให้เขาไม่ได้เข้าไปที่โรงงานตลอดทั้งวัน เย็นนี้คุณไปโรงพยาบาลคนเดียวได้ไหมผมต้องรีบกลับไปที่โรงงาน เขาหันมาถามเย่ว์อิงหลังจากที่พ่อวางสายไปแล้ว ได้สิเท่าที่คุณช่วยฉันวันนี้ก็มากพอแล้ว เหยาเซี่ยเอื้อมมือมากุมมือหล่อนไว้ เย่ว์อิงไว้ผมจัดการงานที่โรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะรีบมาหานะ และอีกหนึ่งประโยคที่เขาต่อท้ายในใจคือ เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกัน ไปเถอะไม่ต้องห่วง เย่ว์อิงลงจากรถแล้วฝืนยิ้มให้เขาเพื่อให้เขาสบายใจแม้ว่าในใจหล่อนตอนนี้ต้องการที่ยึดนีหยัวเหลือเกิน หลายปัญหาสาดซัดเข้ามาพร้อมกันทั้งคุณยายที่นอนป่วยที่บ้านทั้งลูกชายตัวน้อยที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เหยาเซี่ยพยักหน้าขับรถออกไปทั้งๆที่ใจเขายังเป็นกังวล เย่ว์อิงยืนมองรถเขาจนหายลับตาไปแล้วจึงเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ต้องแปลกใจที่เห็นบ้านถูกรื้อค้น ทำไมบ้านเป็นแบบนี้ หล่อนอ้าปากค้างอย่างตกใจขโมยขึ้นบ้านเหรอ อาอิงหลานกลับมาแล้วเหรอ น้ำเสียงสั่นๆของคุณยายดังออกมาจากในห้องนอนเย่ว์อิงจึงรีบวิ่งเข้าไปหา กลับมาแล้วค่ะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา หล่อนถามด้วยน้ำเสียงขมขื่นนี่มันวันเฮงซวยอะไรกัน ไปแล้วไปหมดแล้ว คุณยายเย่ซินชี้นิ้วไปที่ชั้นบนหัวเตียงตรงนั้นเป็นที่เก็บเอกสารสำคัญต่างๆ ทะเบียนบ้านใบสูติบัตรรวมทั้งโฉนดที่ดินแต่ตอนนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า อะไรไปหมดคะ เย่อิงยังไม่เข้าใจความหมาย อาหลานเอาโฉนดที่ดินไปแล้ว คราวนี้คุณยายเย่ซินไม่อาจฝืนได้อีกปล่อยน้ำตาไหลอาบแก้ม มาเอาโฉนดที่ดินไปไหนไปทำอะไร เย่อิงใจหายวูบ คุณยายเย่ซินเอ่ยทั้งน้ำตา เอาไปจำนองกับนายพลจีน เมื่อรู้คำตอบแล้วดวงตาของเย่อิงก็ลุกโซนด้วยไฟโกรธ เย่หลานคงเอาโฉนดที่ดินไปทำสัญญากู้เงินไว้อีกแน่ๆ ณ โรงงานผลิตซาลาเปา เหยาเซี่ยกำลังศึกษาเอกสารบนโต๊ะจู่ๆหยางโชก็พรวดพราดเข้ามาในห้อง เหยาเซี่ยเกิดเรื่องแล้ว มีอะไร เหยาเซี่ยไม่เงยหน้าขึ้นมองเขาเพราะคิดว่าคงเป็นเรื่องไร้สาระที่หนุ่มแว่นมักจะตกใจตื่นตูมจนเกินเหตุจึงไม่ได้ใส่ใจนัก โธ่เอ๋ยหรือยังจะใจเย็นอ่านเอกสารอยู่อีก หยางโชดึงแฟ้มออกไปจากมือของเพื่อนสนิท มีอะไร คราวนี้เหยาเซี่ยเสียงเข้มขึ้นอย่างหงุดหงิด เพราะเขาต้องรีบศึกษาเอกสารให้ครบเพื่อจะได้มีเวลาว่างไปหาเย่อิง อ้วกับอี้หลินไปเยี่ยมคุณยายเย่ซินที่บ้าน พวกเราเลยได้รู้ว่าตอนนี้เย่อิงตามแม่ไปเอาโฉนดที่ดินคืนจากนายพลจิน หากชอบนิยายสนุกๆฟังเพลินๆได้ทุกวัน กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
黄色的余晖照亮了你的脸，微风轻拂，让我心醉迷恋。你的笑容像夏日的草原，在我梦里无尽回旋。夜深的星星悄悄闪烁，你的名字在我心中变。